ครู วันนี้จะมาบอกข่าวดีในเรื่องของ การประเมินตนเองนะจากคราวที่แล้วนะเก็บใบงานไปดูแล้วที่เราประเมินความรู้สึกนะแล้วก็พฤติกรรม ในการแสดงต่อตนเอง เพราะฉะนั้นความรู้สึกนึกคิดเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะต่างกัน นะครับแต่บางบางบางเรื่องนะบางเรื่องอาจจะเหมือนเหมือนกันแต่พฤติกรรมสุขภาพนี่ จะคล้ายๆกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมสุขภาพคือ สุขปฏิบัติการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพเนี่ยทุกคนจะมีหลักเกณฑ์หมดนะครับแม้ทั้งตัวครูก็ยังมีหลักเกณฑ์นะครับว่าหนึ่งหนึ่งเรื่องอาหารนี่เราต้องต้องรับประทานอาหารที่มันมีประโยชน์ นะมีคุณค่าทางโภชนาการ สองเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยนะเราก็มีการออกกำลังกายกันทุกวันนะครับ วันละเล็กวันละน้อยบางคนอาจจะออกกำลังกายทางด้านกีฬาบางคนออกกำลังกายการทำงานนะหรือใช้เวลาออกกำลังกาย ตอนหนึ่งวันเนี่ยอาจจะเล็กน้อย นะบางคนอาจจะ เป็นนักกีฬานะก็ได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะในเรื่องของการออกกำลังกาย ส่วนในเรื่องของการพักผ่อนเนี่ย ครูก็อยากให้พักผ่อนมากๆนะเพราะนักเรียนใช้ทั้งกำลังกายและกำลังสมองนะในการเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนชั้นระดับม หก เนี่ย ปีนี้จะเป็นปีที่นักเรียนจะต้อง อมีความคิดอ่าน ที่ดีที่จะต้องไปเรียนต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพในเรื่องของอาหารการกินเรื่องการออกกำลังกายและการพักผ่อนด้วยสิ่งที่เราจะต้อง อ ดูแลตนเอง นะยิ่งใกล้สอบเนี่ย นะบางคนพอเตรียมตัวไม่พร้อมเนี่ย ก็จะมีปัญหาทางร่างกาย นะครับอดหลับอดนอนนะพักผ่อนน้อยนะก็อยากให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีเพื่อต่อสู้ในวันข้างหน้านะเพราะนักเรียนจะต้อง ต้องเรียนรู้หรือต้องต้องไปเรียนเรียนต่ออีกมากมายนะครับแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ย นะบางทีอาจจะเกิดภาวะ บกพร่องทางร่างกายได้นะครูก็มี มีมีสิ่งเดียวที่จะต้อง เสนอแนะแล้วก็ให้คำแนะนำ ว่านักเรียนควรจะปฏิบัติอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสุขภาพกาย ที่ดีสุขภาพจิตก็ดีด้วยนะครับ จากคราวที่แล้วเนี่ยครูประเมิน ดูแต่ละคนแล้วเนี่ย ในเรื่องของอารมณ์ หรือพฤติกรรมทางด้านอารมณ์เนี่ย หรือการกระทำหรืองานที่ทำแต่สิ่งที่ที่มองดูอยู่ก็คือในเรื่องของพฤติกรรมเพราะว่าครูได้รู้ได้เห็นนักเรียนที่ที่สอน นะทั้งวิชาศึกษาและวิชาพละศึกษาเนี่ย ในรู้รู้พฤติกรรมในเรื่องของสุขภาพของนักเรียนนะครับ แต่เราก็ต้องประเมินตนเองด้วยนะครับเดี๋ยวเราอาจจะช่วงช่วงท้ายเราอาจจะมีการประเมิน ที่เรียกว่าการประเมินของตนเองในสภาพ ความเป็นจริง หรือที่เรียกว่าศักยภาพ ศักยภาพของของนักเรียนน่ะ ทีนี้หนึ่งประเมินศักยภาพ เรื่องทั่วๆไป สองประเมินสุขภาพ นะแล้วก็ต้องประเมินได้สาม เราสามารถที่จะประเมินของสมรรถภาพ ได้ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพนั้น เราต้องมีสมรรถภาพที่ดี นะมีกำลังมี ความคล่องตัวแล้วก็มีอารมณ์ ในเรื่องของอารมณ์และจิตใจนะที่ดีนะครับ ทีนี้ครูก็คงจะต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่ว่านะเราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นผลการเรียนรู้วันนี้นะครับก็คงจะในเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพต่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมในเรื่องของการแสดงอารมณ์การ เรียกว่าอะไรนะ ในเรื่องของ ความรู้สึกนึกคิดนะครับความรู้สึกนึกคิดต่างๆนี่ก็จะทำให้เกิด สภาวะอารมณ์ นะเพราะฉะนั้น ระดับสมองเราขนาดนี้ ระดับความคิดเราขนาดนี้แต่ระดับของอารมณ์ ระดับของอารมณ์เนี่ยเราอาจจะแตกต่าง นะครับ นะบางคนเนี่ย ดูแล้วเนี่ยอารมณ์จะ แปรแปรปรวนหรือเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์เนี่ยจะทำให้เกิด ความรู้สึกนึกคิด ต่างๆที่เกิดกับตัวเรานะครับ สิ่งแรกนะครับสิ่งแรกพฤติกรรมสุขภาพเนี่ยเราจะมองเห็นในเรื่องของสุขภาพที่ดี กับสุขภาพที่ ไม่ดี นะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เปรียบเทียบนะ เราจะไม่เปรียบเทียบกับบุคคลที่สุขภาพ หรือทุกพลภาพหรือคนพิการ เราไม่เปรียบเทียบ นะแต่ถ้าเราจะมาเปรียบเทียบกับคนบุคคลพิการคนอะไรเงี้ยเรามาเปรียบเทียบในเรื่องของ สุขภาพกายและสุขภาพจิต นะจะมีความเหมือนเหมือนกันนะเช่น นักกีฬาทีมชาติของคนพิการมีไหม มีนักกีฬา ของ เอเชียนเกมระดับระดับสูงสูงก็มีคนพิการบางที คนพิการหรือคนทุกพลภาพเนี่ยอาจจะมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี ดีกว่าคนปกติด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปฏิบัติตนผลผลดีต่อสุขภาพเนี่ยมันมีอยู่สองกรณีกรณีแรกก็คือในเรื่องของการมีสุขภาพที่ดี นะ จะทำยังไงบ้าง นะรู้อยู่กับใจแล้วนะ นักเรียนรู้อยู่กับใจแล้วว่าการมีสุขภาพที่ดีจะทำอย่างไรบ้าง กายและจิต อารมณ์นะครับ สองกรณีที่สองการที่สุขภาพที่ไม่ดี คือเรามองเห็นเรื่องความเจ็บป่วยใช่ไหม สุขภาพดีใช้ได้แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีวันใดวันหนึ่งหรือขณะหนึ่งที่เราสุขภาพมีการเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยตูมขึ้นมาเนี่ยก็เป็นวันนี้สุขภาพเราอาจจะแย่ลง นะเสียเนื้อเสียเลือดนะหรืออาจจะทำให้เกิด การพิการได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องกรณีที่สองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของสุขภาพไม่ดี นะหรือบางคนอาจสุขภาพจิตไม่ดีวันนี้ ไม่สบายใจ ฟุ้งซ่าน นะหรือบางครั้ง บางครั้งมีเรื่องกลุ้มใจ นะลักษณะนี้กรณีที่สองนี่แย่มาก นะแย่ในเรื่องของสุขภาพกาย และสุขภาพจิตนะครับ สุขภาพกายสุขภาพจิตด้วย อ่าต่อไปในเรื่องการปฏิบัติตนเราจะเน้นจะมีผลดีหรือเป็นผลเสียต่อสุขภาพได้ ก็อย่างที่ครูบอกไปว่าสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพกายที่ดีมีผลในเรื่องของพฤติกรรมไปในทางที่ดี ใช่ไหม วันไหนอารมณ์นักเรียนไม่ดีก็กรณีที่สอง ใช่ไหม วันไหนร่างกายเจ็บป่วย ก็กรณีที่สอง วันไหนที่ทั้งป่วยกายและป่วยใจด้วย นะมันก็ทำให้เกิดผลเสียทางสุขภาพ นะวันไหนเราบางทีใคร ยกตัวอย่าง สมมุติว่าเรามีเรื่องกับใครเนี่ย นะมันทำให้สุขภาพกายไอ้สุขภาพจิตเราไม่ดีนะถ้าสมมติเราทะเลาะกับใครหรือมีเป็นมีปัญหากับใครเนี่ย มันเกิดผลเสียต่อร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้เราในทางปฏิบัติ นะให้รู้เขารู้เรา นะแล้วก็เข้าใจตัวเราเข้าใจตัวเขา นะแล้วก็ปรารถนาดี กันด้วย นะหวังดีปรารถนาดี นะแล้วก็รู้หลักการปฏิบัติตนที่ดี นะครับเป็นพลเมืองที่ดีนะครับ นะอันนี้ อ้าวอีกสิ่งหนึ่งในเรื่องของการปฏิบัติผลดีต่อสุขภาพจัดเป็นพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์นะเราเคยประเมินแล้วนะว่าพฤติกรรมสุขภาพที่ ที่พึงประสงค์ที่เราทำเป็นประจำ หรือเราทำบ่อยๆใช่ไหมบางคนได้ความชื่นชม ออพอทำดีอย่างนี้มีคำชื่นชมมี การยกย่องสองสรรเสริญเยินยอทำให้เกิด เกิดแรง แรงบันดาลใจว่าเราจะต้องทำต่อไป นะหรือพฤติกรรมสุขภาพเนี่ยถ้าเรารักสะอาดถ้าเราแปรงฟันหลังอาหารทุกครั้ง นะก็จะไม่ ไม่ทำให้เกิดกลิ่นปาก ไม่ทำให้เกิดโรค ทางปาก นะเราก็ ถ้าไม่มีกลิ่นปากนี่มันก็อาจจะส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพที่ดีนะสังคมไม่รังเกียจนะครับ พฤติกรรมสุขภาพมีความสัมพันธ์ต่อภาวะสุขภาพของบุคคลโดยตรง นะที่เรา สิ่งที่เราไม่เคยอาจจะเคย นะครับสิ่งที่เราไม่เคยเช่นไม่เคย ขัดผิวเลย นะ ไม่เคยขัดหน้าเลยนะเราอาจจะเคยไปทำอีกตามคำ ตามค่านิยมใช่ไหมไม่เคยนวดแผนโบราณเลยนะนวดไปนวดเพื่อสุขภาพดีเถอะใช่ไหมเคยไปนวดไหม เพราะฉะนั้นอาอาจจะไม่เคยแล้วเคย นะบางคนเคยแต่อาจจะไม่ทำไม่ปฏิบัตินะก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพอาจจะ อาหารเพื่อสุขภาพ ออกกำลังเพื่อสุขภาพหรือนวด เพื่อสุขภาพนวดเพื่อคลายความเครียดอะไรต่างๆนะเป็นพฤติกรรมที่มีความสัมพันธ์ต่อสุขภาพ โดยตรง เราก็ควรจะทำ นะครับบางคนบอกว่า ถ้าไปติดยาเสพติดเนี่ยทำลายสุขภาพแน่นอน นายยาเสพติดอันไหนที่บำรุงสุขภาพมีไหม ไม่มีนะครับยาเสพติดต้องทำลายสุขภาพนะเราก็ไม่ปฏิบัติไม่ทำ นะหรือบางคนบอกว่าติดแล้วเลิกไม่ได้ ก็ต้องทำต่อไปนะไม่ใช่อย่างนั้นก็พยายามเลิกให้ได้ในเรื่องของสิ่งเสพติดนะครับ อีกพฤติกรรมหนึ่งก็คือในเรื่องของความมีอิทธิพลต่อการเจ็บป่วย นะครับ ที่เกิดอุบัติเหตุ อาจจะเจ็บป่วยแล้วก็ทำให้สุขภาพกาย ทรุดโทรมไป นะหรือเจ็บป่วยทำให้เกิดภาวะความปกติ ต่างๆ เนี่ยที่เกิดขึ้นได้นะครับ สิ่งที่เราจะวิเคราะห์หรือสังเกตได้ นะครับสิ่งที่เราจะวิเคราะห์หรือสังเกตได้ นะสิ่งที่เราวิเคราะห์หรือสังเกตได้นะเราก็ต้องนะครับ อ่าและทีนี้ในเรื่องของการอยู่เป็นส่วนรวม นะเป็นส่วนรวม อาการการอยู่ยังมีสุขภาพที่ดีนั้นนะเราเราก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับเราสามารถที่จะอยู่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ บุคคลใดที่ทำให้เกิด การ ที่มีสุขภาพที่ไม่ดี บุคคลนั้นเป็นบุคคลที่ ทำลาย ทำลายสุขภาพของบุคคลอื่น ทีนี้สิ่งแวดล้อมต่างๆ นะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆก็เป็นไปได้นะครับนักเรียนสิ่งแวดล้อมที่เราเรียนรู้มาแล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมทางกายภาพชีวภาพสิ่งแวดล้อมทางเคมีทางฟิสิกส์นะก็ทำให้เกิดภาวะของสุขภาพที่ไม่ดีได้นะครับสิ่งนี้นะครับ ที่เราเรียนจากสิ่งแวดล้อมนะก็ทำให้สุขภาพไม่ดีแต่ถ้าสุขภาพดีจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์มีความ สุขทางกายทางใจตลอดนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ต่อไปในเรื่องของพฤติกรรมอีกอย่างพึงประสงค์ที่เกิดความสุขแก่ความเมตตาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อาจจะเกิดความพฤติกรรมเสี่ยงเพราะฉะนั้นในการ การเกิดพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ย ไม่ควรจะปฏิบัตินะนักเรียนก็ควรจะปฏิบัติพฤติกรรมที่มันดีๆหน่อยนะครับ พฤติกรรมเสี่ยงนั้นมีมากมายนะครับ พฤติกรรมสุขภาพที่ดี